ตอนนี้เฮาก็ได้มาโอดวันละพี่น้องคนบมไ่อหลายเนาะขาเจ้าเฮ็ดสามมือมือวันที่สิบแปดสิบเก้าวันที่สาวมืออื่นจังเม่นบุญมือนี้ขาเจ้าป้อนสิมอันนี้ออ,อันนี้ขาเจ้ากิ่นนงทานข้าได้มีรหอเจ้าซื้อ,อนะโอไหไปเฮาไปซื้อไปซื้อกลเลยนี่บอกซ,ซื้อนี่ไหน อ๋ออ so ันนี้ค่ะเจ้าที่เป็นที่เ่าป้อนป้อนใจพระที่นอกได้ตัวนี้ก่อนเลยดูตัวนี้ไม่พิ่อมาหนุ่มเอันนี้ค่ะเจ้าที่มาซื้อเนาะมาซื้อแล้วเหากับที่ไปป้อนใจพระที่นอกคนกับเจ้ากันไหลดิค่ะเจ้ามาติ๊ก เราก็ซื้ออันนี้ซื้อว่าซื้อนางอาจารที่เขียนชื่อใจเขาซื้อขงที่เขียนซื้อชื่อใจเขาก็ใส่ก้อนใจพระเนาะมันมีรากหลายเนาะบางคนเจริญเจะไรอย่างซื้อวลาอันนี้ซื้อว่าอันรถนางจัน อะไรกับรถมีที่เรเฮื่นติเอาเงินก้อนหน่บ้านหูเจริญนี่กับเป้าเนาะนี่ครจับม่นอาเลยเ่อขุ่นเอาไม้มาพูกับเป้าขำเียนชว่อนอันนี้หอมนี่อ้อันนี้ละแม่นอาเลยอันนี้แม่นเลยนี้ อันนี้สุกไส้เนอะไส่ได้มันฮะเป็ดเราดีเส้นเส้นมมันจริงเอาติดกับเราซื้อเหล่านี้หกพันเราถ่ายตัวน้องแพรเอาเหงื่อเหงื่อแล้วก็ลดแล้วก็เข็มแล้วก็การลิงข้าเจ้าฮองที่ข้าเจ้าฮองอย่างการลิงอั้นเออ กระอื่นกระลิงเอากระลิงพี่น้องกันละข้างจูเสียนี่ของน้องเพยก็เอาเอานนี้ไรซี่ย่างแล้วเนาะมีหางก็ได้ละพี่น้องของเพ่ไรซี่ย่างเนาะสามสามแสนเก้าสิบพันเกือบพันบาทเนาะนี่ ลูกแตเจ้ากลับมามาบ้างใหญ่ๆแต่เจ้ากำลังมาซื้อดีเพิ่งซิกได้อยังเนี้ยได้โชคใส่กับอะไรอันนี้นี่อันนี้กริ่งกริ่งอยากดั่งเขียมเงินเขียมทองของน้องแพรของน้องแพได้เขียมเงินแล้วก็แกริ่งแล้วก็รถบ้านเนาะนี่แล้วก็เขียมนอกไม้ไปเอากระชี้ไปทานน้ำเพื่อนพี่น้อง ะแล้วล่ะนี่หมือนซีเซ่น่ะเอาอะไรบ้างเลยนี่รถนี่เนาะได้รถบ้านอาไปอย่าอ่านนะแม่ลิวนะเอ้าวมีรถรถบ้านเออเออนี่พี่ซ่าพื้นกับไปไป่ใจมันละ อันนั้นจะเป็ี่ยนลงทานพี่น้องลงทานแล้วก็เราจะไป่บ oh kind of you know, ูธกับแก่เอามีทั้งบ้านทั้งรถพี่น้องเดี๋ยวห่อกระสิบป้อนเจ้าที่ให้ดอกไม้น้องเพลไว้โอ้มาเ่ากระในในห้องเสี้ยซิกอ่ะมีเนาะเดี๋ยวเขาที่ใสป้อนค่ะมู่อีกคนข้าวเจ้าไว้ท่าเดี๋ยวเขาที่เสี่บูธเพราะว่าเขาเจ้าหาเกะเฮ็ดแล้วเนาะหาเกะเฮ็ดแล้วให้ดูแล้วบอให้ สีเศษเมืนแต่ย่านนวป็นเงินรางเรื่องได้อีกอย่างน้ำอันนี้เขีมเยเงินเข็มทองไปอตีโอ้ยอตีน้อยโอ้ผูเบากับมาไปไปไปนีไปไป พระเฮ็ดบูนนำกันพี่น้องอันนี้ข้าเจ้าป้อนใจพระจะมาบริการให้ฟรีเพื่อให้อาย้องออกตนญาติโยมได้มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแหงทางคณะกรรมการเพิ่กกินโบราณเมื่อวานแข็งแรงหมดทุกคนเลยกรรมการเนาะถือว่าแข็งเมื่อร้แข็งเมื่อขึ้นขนาดแข่งแห่งแข็งแหงะอันนี้จะขออนุโมทนาอิแต่ผู้สาวเด้อวันนี้ป้อนแขกก็เลยข้างในอุ่น ฮึนี่ปะเขากำวังห้องวางดอกไม้ก่อนบ่ะอ๋ขอข้เจ้าก้อนนิติข้เจ้าสีป้อนเอาดอกไม้วางนี่ขเขาก็ป้อนลงนั่นข้เจ้าสีเอาไปเองพี่น้อง <c oughs> จาน

กะทิต้นน้ะเจ้าเที่ยวใจตะก้าขาเจ้าที่ใบข้างในข้างในกะเจ้ยขที่นี่กะเจ้วนนาข้นไปาเาขาเนาน้เาขวามุลงาอาจจส่งนด้อยแทางคณะกรรมการก็จัดการครั้วกักินไปเป็นกินได้ร่

ủa chúng ta cũng nên chào đón những bé kia và mình đã đại đếm เลิกไหมเจ้ารวมกันนี่แดเมืออ่อนก่อนยับได้ยาดน้ำและวก้อนสียาดน้ำแล้วเดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกไปไหมอันนี้ที่เฮาไปอันพี่น้องที่เฮาอันก้อนมาแล้วจั่วเมันกะจีแยกเอาเนาะพี่แยกเอาแกหูุแล้วก็ทำกะที่ไปป้อนใส่พระ เดี๋ยวเ้าก็นที่ให้อาจารย์เพิ่ทุกแขนให้บุญบุญกองข้าวบุญไปจำปีของบ้านบุญสี่เนาะติดก,กับบ้านน้องแพรนี่บุญเดือนสามบุญเดือน 3. เดี๋ยวห้องกันที่ห้ามัดแขนก้นหาเจ้าติดก,กับบิบ๊กไบคนกำลังกำ,กำลังมาหานาพี่น้องเพราะว่าข้าเจ้าเฮ็ดสามมือมื้อนี้เป็นมือสุดท้ายเนาะมืออื่นกับมือบุญบ้าน เอารถเด้อเอาฟอร์จูเนอร์ได้วันนี้เอาก็ได้ไปผู้แข่แล้วก็ไปผู้แข่เขาไปผู้แข่แล้วเขาไปบายพระแล้วพี่น้องอันนี้เขาก็มาเอาน้ำมนต์มาโหดในต้นไม้นี่วัดพลสีอันนี้พี่น้องจะติดแม่น้ำกระดิ่งอันนี้จะเป็นแม่น้ำกระดิ่งเนาะ บ้านพุนสีแล้วก็ต่อไปบ้านน้องเพแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าเห็นบ้านเดียวกันละไม่ตีเขาไปเบิ้งทางพูนไม่มาพี่ไม่เขาไปทางพี่ป่ะเขาที่ไปเบื้องทางพูนพี่เนาะอยู่ทางพูนขาเจ้าสมีต้นเห็นม,มีต้นมีกล่องเด้อเาาบอกขาเจ้าเอากล่องเนาะ ราะว่ามืออื่นเป็นบุญบุญเดือนสามพี่น้องมืออื่นจะมือเป็นมือกิ่นมือนี้เป็นมืออนเป็นมือป้อนใจพระข้าเจ้าเฮ็ดสามมือสามมือนี่อันนี้ข้าเจ้ากระเฮ็ดกล่องกล่องข้าเจ้าที่เรียนไปเรียนเลยกล่องอะใอ้ออกไปทางคุณก็ได้ อันนี้ก็หาก,กันแล้วได้พี่น้องาอาลามนนี้ขาเจ้าหากระเห็ดแล้วกล่องอันนี้จะเป็นกล่องขาเจ้ามาวัดเนาะให้ไปเห็ดให้ญาติญาติพี่น้องที่เสียไปแล้วเขาเจ้า,าก็กหานนาเห็ดบุญหาไปหาออกไปวุ่นแบบนี้เฮาก็เห็ดบุญแล้วก็จิอ้อกไปเบื้องลงทานไปเบื้องลงทานบอกไปกินข้าวปุ้นบอกกินน้ำนี่แล้วก่อน วันนี้เขาเจ้าขายอย่างนี้เอออันนี้เขาเจ้าขายดอกไม้ขายพิการขายดอกไม้กั็ขายขายที่เอาไปจืดเนาะบ่า,ายโ่มพธิ์ตีต้นโพธิ์ตีกองบ่ายหนึ่งโมงไหลออกเข้ามาบ่ายหนึ่งมงละเป็นแห่ต้นแห่กองแห่รถบฮุบเออเขาเจ้าจีแห่เวลาไปสองโมงสองโมงพี่น้องจะได้รู้ครูบาอาจ,จารย์ อันนี้จะเป็นรถที่ข้าเจ้าเอามาแห่เนาะข้าเจ้าสองมองข้าเจ้ากับซีได้แห่แห่ต้นให้กล่องละล้วข้าเจ้าแห้คูู้บ้านะพี่น้องนี่ครูเท่าคูกแก่เพิ่งกมารวมรวมกันเนาะพูลงทานนะเม่น้องแพรกมากพี่น้องนี่ไปี๋้วเขาไปกินน้ำเอาน้ำ อันนี้ที่เปลี่ยนลงทางเนี่ยเจ้าที่เอาพวกกาแฟเนาะพวกมามปั้นมากี่น้ำเพื่องอันเนี่ยมิตรตุ๊กคีกาแฟอะไรแม่เพิ่งกามปั้นสิ่งนี้เนาะพี่น้องที่เป็ี่ยนลงทานลงทานแล้วก็พวกทุกที่เปรี้ยงอันเจ้ายูบุตรมืออื่นกับที่มีบุญแล้วมืออื่น มีลู้สาวลู้สาวเพิ่นมาแจกลูกจีนพี่น้องเขาเจ้า,กกดดาจมาทอดลูกจีนเพมันก็มาแจกลูกจีนนี่เขาเจ้าห้องน้ำปูเลีกก้ยงเหมือนละ เรากินลงทานแล้วเอากะจีออกนะจีออกเหม,มือนบานสาวไล่ป้อนแล้วล่ะนี่น้องลินดาองหองจีไปกินน้ำมะพร้าวทุ่คนก็ เอากระป้อนป้อนใจพามาและพี่น้องเดี๋ยวเฮากระซี่เดินทางกลับวันนี้นะเฮากระได้เฮ็ดบุญนำกราเจ้าแล้วเฮาก,กินลงทานแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาที่เดินทางกลับก่อนไปบาย